คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยวงศ์ชวลิตกุล ร่วมกับ สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมา เสนอ สัตว์โลกน่ารู้ ม้าลาย ม้าลาย รูปร่างคล้ายม้าเลี้ยง มีแถบสีดำสลับขาว และมีแถบสีดำจางๆ บนพื้นสีขาว ความสูงที่ไหล่ 1.3 เมตร น้ำหนัก 290 ถึง 340 กิโลกรัม ถิ่นที่อยู่อาศัย ป่าโปร่งและทุ่งหญ้าชาละวัน นิสัยอยู่รวมกันเป็นครอบครัว 4-5 ตัว ซึ่งประกอบด้วยพ่อม้า แม่ม้า และลูกม้า มีพ่อม้าตัวอื่นๆ ที่อยู่ตัวเดียว หรืออยู่รวมกันเป็นฝูงพ่อม้า การสืบพันธุ์ ระยะตั้งครรภ์ 375 วัน ลูกออกครั้งละหนึ่งตัว อาหารกินหญ้าและใบไม้